จริงๆแล้วนี่กลิ่นไผ่เขียวมันคือกลิ่นของอะไรนะครับ เกี่ยวอะไรกับต้นไผ่ไหมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ
กลิ่นไผ่เขียวนะครับเป็นกลิ่นที่ได้รับความนิยมอย่างสูงนะครับในหมู่นักตกปลาหน้าดินชาวไทยนะครับ เนื่องจากได้ผลดีกับปลาหลายชนิดนะครับ จึงมักถูกนำมาเป็นส่วนผสมในเหยื่อสูตรต่างๆนะครับโดยพื้นฐาน ปัจจุบันนะครับกลิ่นไผ่เขียว มีหลากหลายแบรนด์ให้เลือกนะครับมีผลิตภัณฑ์หลากหลายแบบด้วยนะครับทั้งเป็นขนมปังไผ่เขียวเหยื่อสูตรไผ่เขียวนะครับ รวมถึง หัวเชื้อต่างๆนะครับมีทั้งรูปแบบเป็นหัวเชื้อน้ำหัวเชื้อผง
ตัวผมเองนั้นเคยสงสัยมาตลอดนะครับว่าเอ๊ะกลิ่นไผ่เขียวนี่จริงๆมันคือกลิ่นอะไร มันคือเปลือกไผ่เขาเอามาขูดแล้วมันหอมหรืออะไรหรือเปล่าแต่ ก็ได้เสิร์ช Google ดูหาดูหลายๆครั้งนะครับก็ไม่ค่อยมีข้อมูลเกี่ยวกับกลิ่นไผ่เขียวเลยนะครับจนวันหนึ่งนะครับผมได้มาเจอกับโพสต์ในกลุ่มตกปลาของน้าท่านหนึ่งนะครับซึ่งได้ให้ความกระจ่างทั้งหมดเลยนะครับซึ่งก็คือโพสต์นี้นี่เองครับ
อันนี้เป็นโพสต์ในกลุ่มตกปลาหน้าดินนะครับผมขออนุญาตเบลอชื่อของน้าท่านนี้ไว้นะครับเพื่อความเป็นส่วนตัวนะครับ ในโพสต์นั้นมีใจความว่า เรื่องของขนมปังตกปลาไผ่เขียว ผ่านมาสักเกินสิบปี ร้านขายเบ็ดตกปลายุคแรกๆ จะรู้จักขนมปังไผ่เขียวจาก Fish Killer ผมเป็นคนแรกที่ทำมันขึ้นมา จริงแล้วมันคือหัวเชื้อกลิ่นอะไรก็ไม่รู้มันหอมนวลนวล สีออกเขียวเข้ม บรรจุในขวดเล็กๆที่พี่เล็กเจริญผล ผู้นำเข้าไดว่าในยุคนั้น ถือติดมือมาจากญี่ปุ่น เขาเอาให้ผมดมเล่นผมก็เลยเอามาผสมกลิ่นให้มันใกล้เคียงที่สุด ก็มาคิดว่าตั้งชื่อกลิ่นอะไรดีวะ พอดีที่ขวดมันมีต้นไผ่เล็กๆสีเขียว ผมก็เลยตั้งชื่อว่ากลิ่นไผ่เขียว แล้วมัน ขายดีมาก Fish Killer ขายขนมปังเดือนละล้านสองล้านในยุคนั้นสนุกมาก แค่นี้เองที่มาของกลิ่นไผ่เขียว แค่นี้จริงๆ
และ นั่นก็คือ บทสรุปทั้งหมดนะครับของกลิ่นไผ่เขียวนะครับสรุปแล้วก็คือมาจากหัวเชื้อ ขวดหนึ่งจากญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ ก็ได้กลายมาเป็นตำนานการตกปลาของชาวไทยนะครับที่ว่าเป็นกลิ่นที่ได้รับความนิยมนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับที่มาของกลิ่นไผ่เขียวนะครับหากคุณชอบคลิปแบบนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปอยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรให้ฟังลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ